สวัสดีครับพบกับผม Mister Tree อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงดราม่านะครับประเด็นร้อนในวันนี้นะครับหรือว่าในเร็วๆนี้อีกแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องโยนหมานะครับก็มันไม่ใช่ว่าเป็นคลิปวันนี้หรอกนะครับมันเป็นคลิปเก่าแล้วนะเท่าที่ผมไปลองไปดูมาน่าจะสักประมาณสักเกือบ1สัปดาห์ได้แล้วนะครับเป็นคลิปที่มีผู้ชาย2คนนะครับทำส้มตำกินกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า2คนนี้นะครับเป็นพี่น้องกันนะครับหรือว่าเป็นญาติกันหรือว่าเป็นอะไรกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ในคลิปนี้เนี่ยก็มีผู้ชาย2คนนะครับเขากินส้มตำกันอยู่แล้วอยู่ดีๆเนี่ยนะครับก็ที่เขากำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงที่เขากำลังแกะปูนะหรือว่ากินปูอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยก็มีหมานะครับกระโจนเข้ามาเป็นหมาตัวสีขาวนะครับกระโจนเข้ามาลงถาดส้มตำกระเด็นนะครับคว่ำแล้วก็ส้มตำก็หล่นเหียเอ้ย <laughs> หล่นหายนะครับไม่ใช่หล่นหายดิหล่นลงพื้นหมดเลยก็กินกันต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปขึ้นให้ดูกันชัดๆนะครับแบบเต็มจอเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกัน
มันก็มีอันคล้ายได้พี่น้อง
แบบนี้
โอ้ เบิร์ดเลยแต่บะฮงโก โอ้ย
แบบนี้
โอ้ยเฮียเบิร์ด ห้ามด้วย
โอ้ย
ยังบ่อิ่มอยู่
ก็เดี๋ยวผมจะ stop นะครับผมจะ stop ช็อตไปให้ดูช็อตหนึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าไอคอนเทนต์หมากระโดดมาลงถาดอาหารถาดจานข้าวถาดส้มตำหรือว่าแมวหรืออะไรพวกนี้ที่มากระโจนใส่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใครนะครับเป็นคนคิดค้นขึ้นคนแรกนะครับแต่ว่าณเวลาปัจจุบันเนี่ยในบ้านเราหรือในประเทศของเราเนี่ยผมรู้สึกว่าคลิปหรือว่าคอนเทนต์ประเภทนี้มันเริ่มมีนะครับมันเริ่มเยอะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำกันไปทำไมนะครับมันไม่น่าจะได้เกิดยอดวิวสักเท่าไหร่นะครับมันมีแต่คนไปต่อว่านะครับนินทาหรือว่าไปลุมด่านะครับมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ส่งผลเสียหรือว่าภาพพจน์ของตัวเราดังนั้นถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ผมก็จะพูดและก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่าอย่าหาทำนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์นะครับและเดี๋ยวจากในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ stop ให้ดูนะครับถ้าดูกันชัดๆเลยนะครับในช็อตนี้นะครับเราจะเห็นเงานะครับทางด้านหลังตามหลักทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าตามกฎฟิสิกส์เรื่องแสงและเงานะครับมันไม่น่าเป็นไปได้ที่เงาหมานะครับจะตกกระทบไปจนถึงหลังกำแพงได้ไกลในขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตามหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไฟที่ผู้ชาย2คนนี้นะครับเขาใช้น่าจะเป็นไฟบ้านปกติที่อยู่ทางด้านบนนะครับดังนั้นเงาที่จะฉายลงมาแล้วก็ตกใส่ตัวหมาเนี่ยตามหลักทางฟิสิกส์หรือวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่น่ามีความเป็นไปได้ที่เงาของหมาจะตกกระทบไปสู่กำแพงด้านหลังนะครับและความเป็นไปได้เลยเนี่ยตามกฎของไฟนะครับเวลามันลงมามันจะฉายเป็นทรงกรวยนะครับดังนั้นเงาที่อยู่ด้านหลังนี้หลายคนที่ดูอยู่นะครับรวมไปถึงผมเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเงาจากแขนคนนั่นหมายความว่าคลิปน่าจะเป็นกรณีที่มีการโยนหมานะครับตัวสีขาวผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะน่าจะเป็นพุดเดิ้ลหรือเปล่านะครับถ้าผิดก็ต้องขออภัยแต่ก็ 80-90% ไปน่าจะเป็นการโยนหมานะครับมาใส่ถาดส้มตำเพื่อเป็นการคิดค้นคอนเทนต์อะไรแปลกๆพวกนี้นะครับซึ่งผมก็ดูแล้วก็ถ้าเราพูดกันตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนที่หมาตัวนี้จะกระโดดนะครับและเงาเนี่ยจะตกกระทบไปสู่ด้านหลังให้เป็นมิติขนาดนั้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยดูแล้วมันเป็นหมาพันธุ์พุดเดิ้ลนะครับตัวเล็กๆตัวเตี้ยๆแล้วหมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะกระโดดโลดเต้นได้อะไรขึ้นสูงขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นแมวเนี่ยยังพอมีความเป็นไปได้นะครับแต่หมาเนี่ยคือมันไม่ได้มีความสามารถในการกระโดดขึ้นอะไรขนาดนี้นะครับกระโจนใส่ถาดส้มตำเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นคลิปนี้เนี่ยก็เป็นดราม่ากันไปนะครับในขณะนี้เมื่อวานก็ดราม่าเรื่องโยนหมาใส่หม้อหมูกระทะนะครับวันนี้ก็ดราม่าเรื่องโยนหมาใส่ถาดส้มตำนะครับสำหรับผมนะครับ Mister Tree ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับก็อย่าหาทำนะครับเช่นเดิมนะครับถ้าใครดูคลิปของผมอยู่นะครับฝากเตือนนะครับฝากเตือนหรือฝากบอกลูกๆหลานๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนรู้จักนะครับว่าอย่าทำคอนเทนต์อะไรประเภทนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ดีต่อภาพพจน์และมันก็ไม่ดีต่อผลโดยรวมแล้วก็ไม่ดีต่อสภาพจิตใจของคนที่เขารักสัตว์นะครับอย่าหาทำนะครับผมก็แค่นี้นะครับคลิปนี้ Mister Tree ก็คงต้องขอออกมาพูดสั้นๆอะไรที่เกี่ยวกับดราม่าพวกนี้นะครับรวมไปถึงเป็นการสรุปดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับท้ายที่สุดเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าของช่อง Channel YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นทางใน Account ใน TikTok เขาจะลบคลิปนี้ไปแล้วนะครับก็คงหาดูไม่ได้แล้วนะส่วนผมก็คงจะต้องขอนะครับเซ็นเซอร์เอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียหรือเกิดความอะไรแก่ตัวบุคคลนะครับก็เอามาสรุปเป็นดราม่าสั้นๆนะครับก็จะได้ไม่ต้องไปทำคอนเทนต์อะไรประเภทนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ Mister Tree ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคลิปนี้นะครับถูกใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ Channel ของ Mister Tree ด้วยนะครับเพื่อให้ Mister Tree เนี่ยทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้ออกมาอีกในอนาคตนะครับผมสำหรับคลิปนี้ Mister Tree ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ